เงินเข้า 30 กันยายนนี้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 8 และเลข 9 เงิน 10,000 บาทจะโอนเข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ ซึ่งเงินก็จะเริ่มทยอยโอนตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของคืนนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ไล่เรียงกันไปในแต่ละธนาคาร เมื่อเงินเข้าแล้วท่านก็สามารถไปเบิกเงินไปกดเงินไปถอนเงินออกมาใช้ได้เลยตามสะดวกนะครับ ได้คนละ 10,000 บาท ส่วนท่านที่เงินไม่เข้าท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของบัญชีธนาคารใช้ไม่ได้แล้ว หรือแจ้งบัญชีธนาคารไม่ตรงนะครับ เลขตกไป หรือบัญชีธนาคารยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หรือเพิ่งผูกไม่นานเงินโอนไม่ทันในรอบนี้นะครับ ให้ท่านติดต่อธนาคารเพื่อดำเนินการตรวจสอบและแก้ไขให้เรียบร้อย และท่านก็จะได้รับเงินรอบเก็บตกครั้งต่อไปในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ครับ